อู้แหงงามพี่น้องเออเซียนบอยครับเซียนบอย สี่ตัวห้าตัวพี่น้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่สารคามครับผม มาพบพอกัน อี พี ที่สองครับผมลงแหจับปลาบัตรอ่าบัตรหารพี่น้องคนละ สองพันสามร้อย บาท สองพันสามร้อย บาทครับพี่น้องประมาณสามสิบกว่าคนครับมาชมบรรยากาศกันต่ออีใน อี พี ที่สองครับพี่น้องสำหรับใครที่ยังบ่ทันได้รับชม อี พี ที่หนึ่งก็สามารถอ่า search กลับไปเบิ่งได้ครับลงแหจับปลาบัตรหาร สองพันสามร้อย บาทที่บ้านขามป้อม ตำบลบ้านลานอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปรับชม อี พี ที่สองกันต่อครับผมก่อนที่จะไปรับชมกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวไก่สารคามด้วยนะครับผมรับชมกันเลยครับ เออเสียนฟังครับพี่น้องเสียนฟัง เอาอีกแล้วพี่น้อง พอตันเอาอีกแล้วพี่น้องโอ้ เอาอีกแล้วพี่น้องเอา ถือจอมพี่น้อง <laughs> โอ้ถือตัวนึงพี่น้องก็ยังถือจอมครับ เดี๋ยว นี่อันนี้พี่น้องเอา สองตัวครับพี่น้อง ปลารุ่นนี้นี่บ่มีขาดพี่น้อง <laughs> ขั้นแห สามตัวพี่น้อง นี่อู้ สาม ข้างหลังกระถือพี่น้องคุณครับ ยังเหลือหลายพี่น้องปลาบึกครับ เบิ่งแหเบิ่งมุมมุมน้ำเงินพี่น้องนี่ฮะ
มาขึ้นเอาใจทำไมแท้
เอา เรียบร้อยครับผม
ไปนะทำไม
นี่เบิ่งแหนี่ต่อพี่น้อง อ่าหนึ่ง <laughs> เอาไปไกลๆครับพี่น้อง เอ้ยดึงบ่ขึ้น <laughs> ติดไหมพี่น้อง เอา อ่ะอ่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอีกบ่ครับ เอานี่ สองตัวพี่น้อง โอ้ปลาบึกกับบาทสองตัวครับนี่ <laughs> เอา นี่พี่น้องของตานี่ถึกโอ้ ปลาบึกพี่น้องเอา มันเซียนบอยครับเซียนบอยโอ้เสียเขียวแหเขียวครับเซียนบอยครับ <laughs> นี่ครับผม เสียกับเขียวแหกับเขียวครับเอ่อมาในทีมเขียวครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs> เรือครับเซียนบอยครับเซียนบอย โอ้ปลาบึกพี่น้องอุ้ย โอ้แหเขียว โอ้แหงามพี่น้องเออเซียนบอยครับเซียนบอย สี่ตัวห้าตัวพี่น้อง นี่ครับโอ้เซียนโคราชครับเซียนโคราช เซียนบอย สุดยอดครับผม มาในชุดเขียวครับ <laughs> นี่ทีมงานเดินครับทีมงานพอตันครับผม นะฮะ ชมบรรยากาศทั่วๆไปพี่น้อง ปลายังเหลืออีกหลายครับ แหนี่ครับผม
สีเอาท่านลูกก็ได้ดอกเว้ย <laughs>
เออ แหนี่ดึงแล้วพี่น้อง นี่ครับโอ้แหโอ้แพ้ข้างหลังบาทสามพี่น้อง
จะโถไปไหนจะโตแล้ว เจ็ดเจ็ดเนี่ย เอาอีกเอาอีก ไงขอนแก่นเนี่ยเด้
โอ้ แหนี่พี่น้อง เอาไปครับสองตัว ผม อ่าหนึ่งตัว ขึ้นรถพี่น้อง
ยิ้มหันหน้าได้กันเลยหันผักเลยเนาะ
เหลือบ่ครับอู้เหลืออยู่พี่น้อง เอานี่ เบิ่งพี่น้องมีจักโตครับแฮนี่ เดี๋ยวนี่มีจักโตครับ <laughs> ดึงบ่ขึ้นดิพี่น้อง เดี๋ยว อู้แพ้ข้างๆกันพี่น้องขึ้นทีละสามเลยครับ นี่เออปลาบึกเรือหลายอยู่พี่น้องข้างๆไหม อยากไทยพี่น้องเบิ้งอยู่ครับพี่น้อง <laughs> หางมีกล้องหางมีกล้องเดียวครับนี่ เอา เอาจะละแหกันก็ได้พี่น้อง
มา อย่าไปเล่นหอยเว้ย บ่เปลี่ยน บ่เปลี่ยนมือ
โอ้ติดสายทุนพี่น้องบ่ขึ้นครับ
ไหนได้ไหนน่ะ เอาว่าได้กุ้งตัวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาแหวนรีบเลยเฮ้ย เอาเนี่ยกลับกลับไปกุ้งตัวแล้วครับกุ้งอ่ะกุ้งกับกาม กุ้งกับกามตัวแล้ว
โอ้มีหอดกุ้งแม่น้ำพี่น้อง พี่น้องมียักโตครับ หนึ่งสอง โอ้มีทั้งหมดสามตัวพี่น้องตัวมันของทุนครับ <laughs> แค่นี้พี่น้อง โอ้พี่น้องเบิ่งเฮียฟังนี่ครับ เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ฟังนี่เอาดีขนาดพี่น้องเอา กี่ตัวครับ หนึ่งตัวครับพี่น้องปลาบึกครับ เอา <laughs> เฮียพื้นหน่อยลายย่นถิ่มเลยพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องเบิ่งแฮนี่ครับ เอา <laughs> ถือแค่ แหของกันพี่น้อง โอ้ แหของกันพี่น้องอ่ะเรียบร้อยครับผม โอ้ถึงแหนี่ครับถึงแหนี่ เอาเบิกเชียนฟังพี่น้อง นี่ครับผม มีบึกครับมีบึกโอ้ยนี่ครับพี่น้องดึงนะครับ จากโตพี่น้องจากโตครับนี่นี่ โอ้โห ปลาเขาฟังพี่น้องปลาเขาฟังโอ้โห จากโตพี่น้อง โอ้ปลาบึกครับ นี่แหละใส่นี่แหละพี่น้อง
ปลาอย่างได้ไหม
ปลาบึกครับปลาบึก
ปลานิล ปลาบึกปลาบึก
ปลานิ้นก็เริ่มเข้าฟังแล้วพี่น้องนี่ครับ
นินอยู่ฟังครับปลานิน
เดี๋ยวไปเบิ่งฟังทั้งพุ่นครับผม ดูฝั่งนี้ครับผม แหไปดูแหนี้กันก่อนครับ เอาเอาดึงไปแล้วพี่น้องเอา นี่ครับพี่น้อง เมื่อกี้ดึงเอาไปอีกแล้วพี่น้องดึงไปอีกแล้ว น่าสิหลายโตครับ
แม่นบ่ล่ะคำพวง
นี่ครับเพราะว่า อันแหเอ็น โอ้นี่พี่น้อง แหเอ็นเบอร์น้อยครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิเอาปลานิ่นแล้วครับ เปลี่ยนจากแหห้างแหเอ็นเบอร์ใหญ่เอาปลาบึกแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแหน้อยพี่น้อง เพื่อที่ว่านปลานิ่นครับผมนี่แหละครับ นี่ก็คือเทคนิคครับพี่น้อง เอาเบิ่งแหนี่ครับ โอ้เสียงลมพี่น้อง เออ เริ่มว่านปลานิลแล้วครับ นี่พี่น้องเอออู้ ปลาตีปากพี่น้อง
ตบเลย
นี่ครับโอ้ปลาบึกเขาฟัง นี่ครับผม
เตะปากคนพร้อม
เสียงมันห้องพี่น้อง นี่แหละครับผม มันบ่ฮอดสามโลเดี๋ยวนะปลาบึก
บ่จ้ะ
มัน
สองโลละอย่างไร
ตัวจอยเนาะ
อย่างไรสองโล
นี่ครับพี่น้องตัวปลานิลกับตัวสาม สามตัวโลพี่น้อง
สี่ตัวโล
สามสี่ตัวโลครับผม นี่ครับ เมียนครับ บ่สู่แพ้มันเด้อโอ้นี่พี่น้อง นี่ครับสิเลียฟังพี่น้อง ฟังกันถืออุ้ยสองแล้วพี่น้อง สาม สองตัวครับ นี่พี่น้อง <laughs> นี่ฟัง
เมื่อยยางเลย
<laughs> โอ้ยนี่พี่น้อง <laughs> กอก กอกละสองตัวพี่น้อง <laughs> เอ้
ตัวต้องไปบวยทำไม
นี่พี่น้อง ฟังครับ โอเคอยู่พี่น้อง พี่น้องเบิ้งครับ <laughs> พี่น้องเบิ้งแหนี่พี่น้อง แหแพ้ครับแต่ว่ามันถือไร ก็ขึ้นมาปวดฟังพี่น้อง โอ้สามตัวครับ หมุนอะไรเงี้ยพี่น้อง
เดี๋ยว
<laughs> สามตัวครับพี่น้อง
โอ้ยฝ่ายยัง จับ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 ไปซื้ออย่าปัวซอยครับมันอยู่วะ
มันถึก
อย่าปัวซอยกันนะพอเด้อยังสิให้
มันมันถึกจอม <laughs> มันถึกจอมมันเลยปลดยากพี่น้อง
จับจอมได้อยู่
นี่แหละครับ ถึกสามตัวโอ้ยหยุ่งกันนะเนี่ย
ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาเออปีนลูกขึ้นมา
เออ
ตันไตบ่
เนี่ย
ก็ดี
เว้าคัก
นี่พี่น้อง
ตันไตบ่
เว้าคัก
นี่ครับ โอ้ นี่แหละครับผม ถึกจอมปลดยากครับ
เออใส่นี่งามอยู่นั่น
แม่น
มันตัวน้อยโพดอร่อยอยู่
นี่
<laughs> มาพี่น้องเบิ่งผลงานบางช่วงบางตอนครับผม นี่ครับปลาบึก นี่พี่น้อง โอ้
หลายๆค่ะ
อันนี้เอามาใส่ บางช่วงบางตอนครับพี่น้อง
บอกเขา นักเข้าจนไพ่ไปคนเริ่ม
นี่ครับ ปลาบึกพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอ่า ขั้นต่อไปพี่น้องแต่ว่าส่วนมากปลามันอยู่อยู่ในแพในน้ำพุ่นพี่น้อง <laughs>